ทุกท่านครับ ขออนุญาตกล่าวผลประชุมนะครับ ก็ follow up จากที่เราประชุมกันเมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับ ยังไงก็ ขอตามประเด็นต่อแล้วกันนะครับท่าน
ครับวันนี้ผมผมก็ได้เรียนเชิญกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับใน issue ที่เราจะคุยกันเข้ามาด้วยนะครับ เอ่อเรื่องที่ที่เราเคยตามเรื่องที่หนึ่งผมขอหน้ารายงานเพื่อทราบนะครับว่าความคืบหน้าของสภาพัฒน์กำหนดไว้คาดการณ์ สองจุดห้า นะครับสสค สองจุดสี่ ซึ่งนี่เพื่อจะเป็นนั้นตัวหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญมากเลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่จะเข้าไปถึงได้เร็วที่สุด ที่ผมได้โชว์ในสไลด์นะครับก็คือก็คงจะเป็นไปตาม นั้นนะฮะส่วนรายจ่ายลงทุนตามที่ทราบของ สองพันห้าร้อยเจ็ด มียอดทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น ล้านแท่งสีน้ำเงินได้ไป ยี่สิบ กว่าตอนนี้อันนี้เม็ดเงินจ่ายจริงแล้วเข้าสู่ระบบ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่งานอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับอันนี้ทางขวาตั้งไว้เท่าไหร่ครับถ้าท่านดูในงบประมาณจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราการที่เราจะได้ สองจุดห้า เนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่าที่ตั้งเป้าจริงๆเนี่ยเราตั้งไว้ เจ็ดสิบห้า เลยครับเพราะทุกๆเปอร์เซ็นต์มีความหมายต่อ จี ดี พี อย่างมากนะครับเพราะนั้นผมก็เป็นน้องเจ็บส่วน